สวัสดีครับ และนี่เราอยู่กับช่องแบกเป้ไบค์เกอร์นะครับผมซึ่ง EP นี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติแม่เมยกัน ซึ่งตั้งอยู่อำเภอท่าสองยางนะครับผมจังหวัดตากนะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ต่อจาก EP ที่แล้วที่เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกพายเจริญนะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ผมก็ อยู่อำเภอพบพระนะครับผม จังหวัดตากนะซึ่งอุทยานแห่งชาติแม่เมยกับอุทยานน้ำตกพายเจริญก็จะมีระยะทางที่ห่างกันนะครับประมาณ160โลถึง170โลประมาณนี้แต่ว่า ถ้าในเรื่องของลานกางเต็นท์ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะกางลานไหนนะแต่เดี๋ยวเราไปดูหน้างานที่คนรู้จักกันนะก็จะมีม่อนครูบาไก่นะครับผมแล้วก็จะมีม่อนกิ่วลมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าหน้างานอะไร อะไรยังไงลานไหนสะดวกกว่าแล้วก็ห้องน้ำอะไรยังไงสะดวกกว่าเดี๋ยวเราไปตัดสินใจที่นู่นกันเดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันไปที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยไหม ไป เพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแม่เมยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตั้งอยู่อำเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดตากนะเพื่อนๆอันนี้ผมเพิ่งอาบน้ำมาเลยเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันจะไม่มี น้ำให้อาบนะครับผมถ้าจะอาบต้องอาบตั้งแต่ที่ทำการเลยนะครับเข้าด่านเก็บเงินมานะครับผมแล้วก็สามารถมาเจาะอาบน้ำได้อันนี้ก็ข้างบนจะ ไม่มีห้องอาบน้ำนะครับจะมีแต่ห้องสุขาก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับผมซึ่ง ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์เหมือนกันนี่นะครับจะเป็นลานหญ้านี่ ลานหญ้าปกติเลย แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองสอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว ก็ที่นี่นะครับสภาพอากาศตอนคืนก็จะอุ่นๆหน่อยแต่เมื่อถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ย อากาศมันจะโอเคกว่าบรรยากาศจะโอเคกว่า แล้วก็ถ้ามาช่วงนี้นะครับก็ มันฝุ่นอะไรมันก็เยอะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องขี่ขึ้นไปบนเนี่ยเพื่อนๆขี่ ตามถนนขึ้นไปก็ม่อนกิ่วลมก็ประมาณ12 โลถึงจะได้นะ12 โลห่างจากที่ทำการนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองไปดูที่ ม่อนครูบาใสก่อน เดี๋ยวจะลองเลยเข้าไปดูที่ม่อนกิ่วลมว่าที่ไหนโอเคกว่าถ้าม่อนครูบาใสก็ประมาณ7 โลนะ แล้วก็จะมีม่อนพูนสุดานะก็7 โลครึ่งประมาณนี้แล้วก็ม่อนกิ่วลมก็ประมาณ12 โล นี่นะอันนี้ก็บรรยากาศนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอุทยาน ขึ้นมาแล้วก็ ไปอาร์มพานได้เลยก็ จะประมาณนี้อันนี้ผมก็ มาแวะอาบน้ำแวะอะไรก่อนแล้วเดี๋ยว ก็จะ ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าข้างบนไม่มีห้องอาบน้ำนะ แล้วก็ส่วนเรื่องของกินก็ ผมแนะนำให้เพื่อนๆมาจาก ด้านนอกเลย ก็จะมี ก่อนเข้ามาอุทยานก็จะเป็นสามแยกใหญ่นะก็โซนนั้นก็จะเป็นโซนชุมชนอยู่ก็จะมีของขายมีข้าวขายอยู่ สมมุติถ้าเพื่อนๆเลี้ยวเข้ามาทางอุทยานแล้วอ่ะมันก็จะไม่มีของขายนะเพราะว่ามันจะเป็นขึ้นเขา ถ้าส่วนใหญ่นะข้างสองข้างทางก็จะมีแต่ป่าจะไม่มีร้านค้านะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่ามา เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็อยู่ที่ม่อนครูบาไก่นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมีแต่ทะเลควันนะครับทะเลฝุ่นไม่ใช่ทะเลหมอกนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ เที่ยวหน้าร้อนก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นลานนะแต่ว่าพวกกองขี้วัวผมว่าเยอะมากเลยนะเอาจริงแล้ว แต่ว่า ช่วงนี้อาจจะแบบยังไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะแต่ถ้าฤดูท่องเที่ยวผมว่าคนก็น่าจะมากางเต็นท์เยอะแล้วก็พวกเนี้ยผมว่าเขาก็น่าจะทำความสะอาดหมดเลยแหละแต่อันนี้มันเหมาะสำหรับชมวิวมากกว่านะถ้ามาในตอนนี้ แต่ว่าถ้าชมวิวก็เนี่ยเพื่อนๆไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ฝุ่นเห็นไหมเขายังเห็นลางๆเลยนะ ก็ลานก็ค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็เนี่ยครับขับ เป็นถนนนะถนนดีอยู่ขับขึ้นไปก็จะไปม่อนพูนสุดาแล้วก็ ม่อนกิ่วลมนะ จุดนี้นะครับห่างจากม่อนกิ่วลมก็จะประมาณ5 โลถึงจะได้นะก็เดี๋ยวเราขับขึ้นไปประมาณ5 โล แล้วก็ส่วนม่อนครูบาไก่นี่นะครับมีถังขยะนี่นะแล้วก็มีห้องน้ำนะครับแต่ว่าจะเป็นห้องน้ำเก่านะห้องน้ำแบบห้องน้ำเก่าห้องสไตล์แบบ คนลุยๆนิดนึงถึงจะโอเคนะที่นี่ ก็จะประมาณนี้ม่อนครูบาไก่ก็นี่ครับ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ผมคาดว่าฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกนะเพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์อยู่บนหัวพอดีเลย นี่นะ ก็เดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างในกันดีกว่าแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็อยู่ม่อนพูนสุดานะเพื่อนๆนี่นะ บรรยากาศก็จะคล้ายๆม่อนครูบาไก่เหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าที่ผมสังเกตนะที่นี่ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำเลยซึ่งห่างจากม่อนครูบาไก่มาแค่ นิดเดียวเองเพื่อนๆนี่นะถ้าเดินเข้าไปในนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว นี่นะมันมีแต่ พวกฝุ่นควันนะเพื่อนๆก็คือตอนผมมา มันเป็นหน้าร้อนไง นี่นะ แต่ว่าจากที่ผมดูสายตานะ ถ้ามาในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะ ผมว่าสวยนะที่นี่นะครับ จะขึ้นชื่อในเรื่องของทะเลหมอกนะเพื่อนๆถ้า ช่วงปลายฝนต้นหนาวถ้าเพื่อนๆมาก็ มีโอกาสได้ลุ้นทะเลหมอกสูงมากที่นี่ โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะขับขึ้นบนถนนไปอีกประมาณ5 โลถึงจะได้นะ ก็จะเป็นม่อนกิ่วลมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูบรรยากาศที่นั่นว่าอะไรเป็นไง แล้วเดี๋ยว ก็ถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวผมก็จะกางเต็นท์เลย แล้วก็พักผ่อน โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตรงขึ้นไปต่อดีกว่าไป เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็ถึงม่อนกิ่วลมแล้วนะครับ ผมว่าโอ้โหเฟี้ยวอยู่นะ เนี่ยมีห้องน้ำสองจุดอะห้องน้ำใหญ่อะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะแบบว่าเหมือนน้ำไม่ไหลประมาณนั้นมากกว่านะ นี่นะ เดี๋ยวต้องแบกของแล้วก็เดินขึ้นไปกลางด้านบนนะ ผมมองว่าเฟี้ยวนะเฟี้ยวเลยอ่ะ นี่นะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะ แต่ถ้าม่อนครูบาใสรู้สึกว่าตอนนั้นจะไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนจุดชมวิวอย่างเดียว แต่ว่าถ้าใครจะนำเต็นท์ไปกางก็คือกางได้ นี่นะเนี่ยเป็นล็อกเนี่ย ผมมองว่าเฟี้ยวอยู่นะเนี่ยวิวที่ได้ นี่ข้างล่างก็เป็นห้องน้ำนะ เนี่ย ถ้าแบบถ้าพลังเหลือๆนะ ขึ้นมากลางเนี่ยข้างบนเนี่ยว้า โคตรเฟี้ยวผมบอกเลย แต่ว่าถ้าเรื่องทะเลหมอกก็อาจจะต้องทำใจนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแหละ มันมีแค่ฝุ่นเนี่ย มีแต่ฝุ่น นี่นะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องเลือกทำเลก่อน แล้วเดี๋ยว ผมว่าจะจัดการกางเต็นท์แล้วอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็ทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผม นี่นะพระอาทิตย์ อาจจะโดนหลังเขาไปแล้วนะเพื่อนๆ ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะที่ผมนั่งชมวิวมามีลมพัดอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าอากาศก็เริ่มเย็นละตอนนี้ก็ถ้าผมคาดการณ์น่าจะประมาณ 28-27 องศาถึงจะได้นะ เนี่ยแต่ว่าลมที่ปะทะกับตัวนี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว แล้วก็ ที่นี่นะครับผมมองว่าทุกอย่างโอเคเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยมีที่นั่ง ข้างบนก็มีที่นั่งนะ คือแบบไม่ต้องกางเก้าอี้นี่ยังได้เลยนะผมมองว่าที่นี่โอเคมากๆเลยแล้วก็มีถังขยะด้วยนะถังขยะก็จะมีหลายจุดด้วยกัน นี่นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งอาคารนะแต่อันนี้จะเป็นอาคารที่เจ้าหน้าที่อยู่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะมา พาเพื่อนๆมาชมห้องน้ำของ ม่อนกิ่วลมนะ ก็ นี่นะ ผมมองว่าก็ ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะ นี่อันนี้ห้องอาบน้ำจะเป็นฟิลประมาณนี้แต่ว่า เมื่อกี้ผมลองแอบมาเปิดน้ำน้ำไหลนะนี่นะ ก็ อาจจะแบบแล้วแต่ ดวงหรือเปล่าบางทีอาจจะดวงอาจจะไม่ไหลอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า วันนี้วันที่ผมมาก็โอเคนะน้ำไหลนะ แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่านี่นะน้ำไหล แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมอาจจะเหมาลานนะดูจากตรงนะยังไม่มีใครมาเลยนะตอนนี้ ก็ ที่นี่นะครับมีสัญญาณโทรศัพท์ปกตินะถือว่าไม่ได้เป็นจุดอับสัญญาณนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปกางที่ ม่อนพูนสุดาหรือว่าม่อนครูบาไอ่ที่นั่นจะไม่มีสัญญาณนะครับผมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะ ที่นี่ก็ มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ห้องน้ำนี้ ผมแอบไปเปิดน้ำมา อาคารเนี้ยน้ำไม่ไหล แต่ว่าตัว อาคารใหญ่เนี่ยครับอันนี้น้ำไหลปกตินะ ก็จะประมาณนี้ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ยลานผมชอบมากเลยมันเป็นแบบเหมือนเป็นบล็อกบล็อกอะเป็นชั้นๆขึ้นไป คือแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าบล็อกใครบล็อกมันประมาณนั้น ส่วนห้องน้ำผมมองว่าห้องน้ำคนนี้ก็โอเคนะเพื่อนๆแต่ว่า น้ำอาจจะไม่ไหลเท่านั้นเองนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ด้านบนของลานกางเต็นท์ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นมาด้านบนของลานกางเต็นท์นะครับผมนี่นะนี่ที่ผมเก็บไว้ มันเป็นบล็อกๆนะผมว่ามันดีมากเลยอะ มันแบบว่ามันแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยไงเนี่ยอันนี้หนึ่งเต็นท์ อันนี้หนึ่งเต็นท์ประมาณนี้นะ แต่ข้างบนอาจจะแบ่งได้แบบ ชัดเจนเลยนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูมาตามมาพร้อมกันที่นี่นะครับไม่มีไฟฟ้าไม่ว่าจะ เป็นด้านล่างที่ของอุทยาน หรือว่าข้างบนไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับผม เพื่อนๆก็ต้องเตรียมไฟมาเองนะ นี่นะ เนี่ย บล็อกหนึ่งเนี่ยพอดีเลย เนี่ยบล็อกหนึ่งที่เขาขึงเชือกไว้ให้พอดีเลย แล้วก็ในส่วนของช่อเล็กๆอันเนี้ยจะเป็น เอาไว้ปักหมอผมถ้ามีเต็นท์อยู่อันนี้อีกหลัง ช่อนี้ก็จะเอาไว้ปักหมอ ก็จะประมาณนี้ถ้าเทียบง่ายๆก็คือเหมือนตอนนี้เป็น พื้นที่ส่วนรวมของบล็อกสี่เหลี่ยมอันเล็กๆอันนี้เพราะว่าเอาไว้ปักหมอเดี๋ยวมาดูตอนคืนแต่ผมคิดว่ากลางคืนเนี่ยผมว่าอากาศก็ค่อนข้างที่ น่าจะเย็นเหมือนกันนะผมดูจากตรงแล้ว โอเคถ้างั้นก็ เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอไป พักผ่อนหย่อนใจก่อนนั่ง ชมวิวแล้วก็เดี๋ยวก็ หาอะไรกินด้วยเพราะว่าผมก็ซื้อเสบียงมาอยู่นะ แต่ว่า ผมขอบอกเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้ออะไรขึ้นมาคือ งานเข้านะครับผมเพราะว่า เราต้องขึ้นเขามาไกลเหมือนกันรู้สึกว่าถ้า ระยะทางคร่าวๆนะมัน จากที่ทำการ มาที่ม่อนกิ่วลมประมาณ12 โลนะแล้วก็จากสามแยกมาที่ทำการก็ประมาณ10 โลประมาณ20 โลถึงจะได้นะแล้วก็เป็น20 โลที่ขึ้นอย่างเดียวนะแต่ถามว่าขึ้นโหดไหมมันไม่ได้โหดเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นทางขึ้นเขามาอย่างเดียวเลย ก็จะประมาณนี้นะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอพักผ่อนหย่อนใจก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในตอนเช้านะครับผมยังไงก็ฝันดีล่วงหน้านะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย ว้าว อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆเช้านี้ที่ม่อนกิ่วลมนะครับผมก็อยู่ภายใต้อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นหมอกนะเพื่อนๆนี่นะหมอกลอยมากับสายลมนะ แต่ว่าจะเป็นหมอกแบบหมอกความชื้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นทะเลหมอกนะจะเป็นแบบหมอกที่มันฟุ้งนะ แต่ก็ถือว่าสวยนะ แล้วที่เตรียมผมอ่านนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะก็อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 22 กว่าๆองศานะค่อนข้างที่จะเย็นนะเพื่อนๆ แล้วก็บวกกับอากาศที่มันชื้นด้วยก็จะประมาณนี้นะที่เช้านี้ที่ม่อนกิ่วลมนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมขอดื่มด่ำบรรยากาศสักครู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมไป เพื่อนๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นความสวยงามนะครับของม่อนกิ่วลมนะครับผมซึ่งจะอยู่ภายใต้อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับผมซึ่งจะตั้งอยู่อำเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดตากนะครับผมแล้วก็อัตราเข้า บริการที่นี่ก็ผู้ใหญ่40 บาทนะครับ เด็ก20 บาทแล้วก็จักรยานยนต์20 บาทรถยนต์30 บาทแล้วก็ค่ากางเต็นท์ก็คืนละ30 บาทนะครับผม ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่ชอบแบกเป้ไบค์เกอร์ให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในการท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อไป ก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงไปที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับผมก็เดี๋ยว ว่าจะออกไปหาอะไรกินด้วยซึ่งตอนนี้ก็สายแล้วครับผมก็ประมาณ9 โมงได้แล้วนะ9 โมง 10 โมงแล้วตอนนี้แดดแบบร้อนมากผมเก็บเต็นท์โอ้โหแบบแดดร้อนมาก ถ้ามาที่นี่ต้องรีบเก็บเต็นท์นะครับผมถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วขึ้นเหนือหัวแล้วประมาณ8 โมงถ้าไม่เก็บคือร้อนร้อนมากเพราะว่าจะไม่มีร่มไม้เลยนะครับผมในฝั่งของพระอาทิตย์ขึ้นนะโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันในที่เที่ยวที่หน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน ว้าว